สวัสดีจ้าพี่น้องมองปลายสู่ทุกคนเด้อค่ะเด้ออยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะเด้อค่ะเด้อคือเก่าคือเดิมค่ะเพิ่มเติมเราจะมาแกงเห็ดดินกันนะคะวันนี้ค่ะแกงเห็ดดินแซ่บๆค่ะมาดูกันค่ะเพื่อนๆเห็ดเราที่เราเก็บมาจะเราจะมาแกงเห็ดนะจ๊ะเรามาเก็บยะนางนะคะเพื่อนๆเราจะไปแกงใส่เห็ดเรา วันนี้เราจะแกงเห็ดดินนะคะเห็ดดินเห็ดป่าใส่ยะนางนะคะเพื่อนๆนะจ๊ะไปใส่แกงเห็ดเราเนาะผักสะแงงต้นเก่าต้นเดิมเราเราเอาไปใส่แกงหน่อไม้วันนั้นมันขึ้นมาใหม่ละเก็บผักอีแยงไปใส่แกงเห็ดเนาะเพื่อนๆพอได้เล็มอยู่ได้ละเพื่อนๆเอ้ยมีต้นหนึ่งแล้วก็ได้เล็มเอาแห่งเด็ดแห่งโป่งหอมหอมเพื่อนๆดูผักสะแงงเอาผักอีสมดังขมน้ำเนาะเพื่อนๆเนาะนี่อันนี้คือผักอีสมดังขมเด้อจากทางอื่นก็เอิ้นอีหยังใส่แกงเห็ดได้นี่เก็บยอดมะอึไปใส่แกงเห็ดนะเพื่อนๆเนาะนี่ยอดมะอึ เพื่อนๆยอดนี้ ยอดบักบวบไหมบ่แม่นยอดบักอื้อ เพื่อนๆยอดบักบวบเอา ไปไป น้ำยานางนะคะเพื่อนๆเราจะแกงเห็ด ดินใส่น้ำยานางเด้อน้องเด้อ ข้าวเบื่อเฮานะคะเด้อ แกงเห็ดต้องใส่ข้าวเบื่อเด้อ ต้องใส่ลูกโดดนำเนาะเพื่อนๆคุณย่าเรากินเผ็ดบ่ได้เราต้องใส่เผ็ดบ่ได้เราต้องไปกัดเอา มื้อนี้เรามีไข่เจียวนำนะเพื่อนๆ เออสิกินแต่แกงเห็ดก็ได้อยู่เนาะเจียวไข่จักสามหน่วยเนาะไปกินกับแกงเห็ดมาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางใกล้ทางไกลก็ได้มากินข้าวกับข่อยเด้อกินข้าวแกงเห็ดนั้นจ้ากับไข่เจียวร้อนๆจ้าข้าวเหนียวด้วยแซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อ ว่าข่อยบ่เอิ้นเด้อมาได้อยู่ไสก็ได้ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปก็กดติดตามให้ข่อยหน่อยเด้อเพื่อนเก่าก็มากดเลิฟกดไลค์ให้ข่อยนำเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายจ้า เป็นไงพี่น้องไข่เจียวข่อยสวยงามตามท้องเรื่องบ่ เสร็จแล้วก็ไปกินกันเนาะเพื่อนๆเนาะข่อยหิวจนสิกินสร้างในเบิดโตแล้วนี่มากินข้าวมาเพื่อนๆ ใส่หมักอันนี้หมักพี่พร้อม แซ่บเสยเอา
อย่างซ้อนก็เกิด
ข้าว อืม
อุ่นมักทั่วก็ใส่
อืม มันคือมันใหญ่อะ
แกงมั่ว
อืมหมักมี่ก็ใส่ หมักมี่ก็คือมันหยกแหละกินเข้าไปไม่ได้แซ่บ
แหมแซ่บแบบนี้ก็ได้
อืม เนี่ย มีข่อยปอกไว้ค่ะ ข่อยเดียว แซ่บเลย แกงเห็ดฮ้อนๆกับไข่เจียว ปน บ่ต้องไปขุดให้มันเหนื่อยอีกต่างหาก มันหนกยังไงไปขุดเนาะ อืม อืม ข้าวเหนียวคุณห้อยแซ่บเลย
ด้วยประโชหาแล้วหน้าว่าก็ขาขาป้าเข่าอยู่
ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะจ๊ะที่มาติดตามคลิปข่อยใกล้สิจบแล้วเด้อเพื่อนๆเด้อ
ด้วยไหม มันหนองเต้า
กดไลค์กันเลิฟข่อยนำเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ
หากินข้าว